ไหนวันนี้หล่อจังเลย วันนี้แสดงใช่ไหม วันที่15 มีนา 2566 อันดาหา5 ขวบครึ่งประมาณ
นี่
ไม่เท่ากับมานะก้าวมาส่ง
ตอนอันดาดื้ออะแต่ที่ใช้อันนี้ตีหนูอะ
ไม่เลยดีไม่เคยใช้ จะใช้มืออย่างเดียว
ใช้มือตีอย่างเดียว
ใช่
ไม่ใช้อันนี้หรอมันเจ็บนะ
ใช่มันเจ็บ
9 7 8
รถเพียบเลยใช่ไหมครับ
9 10 11 12 13 13
โอ้ รถเต็มเลยฮะไป ขอบคุณครับนะก้าวยังมาข้าวมาส่ง
ขอบคุณครับ
ครับ ไป เนี่ย เด็กๆจบนะวันนี้นะวันนี้ มีงานที่โรงเรียน คุณแม่ <laughs> ไปนู่นเลย เพื่อนๆเยอะเลย ไป โอ้ บัณฑิตน้อยนะ จบแล้วก็ไปต่อป.1ใช่ไหม อีกปีหนึ่งเดี๋ยวอันดาก็จบ เดี๋ยวอันดาจบอีกปีหนึ่งนะแล้วก็ไปต่อป.1ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
เปิดเทอมก็ขึ้นม.3
อ๋อ
นะคะ ไม่ถืออะไรมานะลูก
ไปแล้วครับ
ไม่ถืออะไรมานะลูกคะ เรียนดีประพฤติดีนะคะ มาเจอกันด้านหลังนะคะมาเลยค่ะที่ใส่ชุดนักเรียนนะคะ
สวัสดีครับ
มาได้เลย
โอ้ อ๋อนี่แก๊งอยู่นี่เหรอ เพื่อนๆ
เล็กๆได้ด้วยครับ
แก๊งเขาอยู่นี่ <laughs> เจออะไรครับ เจอของเล่นใช่ไหมครับ
พี่บัณฑิตน้อยเดินตามคุณตุ๊กตาไปหน้าห้องครูดำเลยค่ะ บัณฑิตน้อยนะคะ ที่ใส่ชุดนะคะ เรียนดีประพฤติดีมาหาคุณนุ่นลูก บัณฑิตน้อยที่ใส่ชุดนะคะ ตามคุณตุ๊กตาไปเลยลูก ตามไปเลยค่ะ
เรียนที่เรียนดีประพฤติดีนะคะ มันจะมี ชั้น
ฟ้อนสายเพียงโสภา เป็นที่ข้าเยื้องญาตินา
กินได้นิดนึง คนนี้ครูสวยเลยนะผอ.สวยเลยผอ.สวยเลยวันนี้สแตมป์สวยนะสแตมป์สวยจังเลยวันนี้
ทั้ง3รอบนะคะ
ผอ.
รอบที่1ในปี 2548 นะคะ ก็อยู่ในระดับดี รอบที่2 ปี 2551 2556 นะคะ
ค่ะ อนุเศษค่ะ คุณครูมีรถนะคะรถ ชุดนี้เสร็จแล้วจะเป็นชุดส่งอย่างแบดนะคะ แล้วก็ชุดสุดท้ายชุดแสงบุญให้รู้แต่ให้หาญาติได้แต่อย่าลงเฟซขายนะคะผิดนะคะกินก่อนห้ามขายนะคะ ขายกันแบบหยุกๆจะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งน้องยูฟ่าสวัสดีครับ น้องยูฟ่าครับ น้องยูฟ่าสวัสดีครับไม่ได้ยิน สวัสดีครับน้องยูฟ่า น้องอันดามัน
เออ
คอยนานเลยคะมาตั้งแต่เช้าน้องอันดามันสวัสดีครับ น้องเจ้าสัวสวัสดีครับก่อนลูก ต่อไปน้องไตรครับสวัสดีครับน้องแอร์บาส น้องมังกร น้องวินเนอร์ น้องดาวินค่ะ
หล่อทุกคนรุ่นนี้
น้องคิม
เออ
น้องไตเติ้ลครับ น้องบอเดงครับ พร้อมแล้วนะคะ ทรงอย่างแบดพร้อมไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเราดูท่านผู้ชม
พวงมาลัยเตรียมไว้นะคะ ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ
Yo แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดีและฉันเลย girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมอ๋อก็คนนี้น่ะตรง type ไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy เตอเตอหน่อยให้ได้ให้ได้ให้ได้แควเยอะเยอะหน่อยวินี่วินี่วินี่เอ้ยกล้ากล้าหน่อย no matter what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจังก็คนนี้มันตรง type ไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly โอ้แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอกไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออกถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอกรอตรงนี้ให้เธอมากอดชอบจริงๆไม่ได้มาหลอกไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออกถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอกรอตรงนี้ให้เธอมากอด
ไม่ชอบผู้ชายแบดอะค่ะ
ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม bad boy bad boy
ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลย ทรงอย่างแบดหล่อมากๆอันนี้คือมืออาชีพใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยอ2ผสมอ3นะคะ หรือว่าอ3อย่างเดียวคุณครูนุ่น
ทำอะไร
อ๋ออ2กับอ3นะคะ เก่งมากๆเลยเอามาลัย เชิญค่ะมาลัยค่ะ อ๋ออ2คุณครูนุ่นบอกว่ามีแค่2คนผู้ชายอะค่ะ น้องยูฟ่า ผู้ปกครองอย่าเพิ่งกลับนะคะ เหลืออีก2ชุดนะคะ อ๋ออีกชุดเดียวค่ะ ชุดเดียวค่ะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ อีกชุดเดียวนะคะ สงสารเด็กๆนะคะ ชุดนี้ก็มีความพร้อมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นเด็กโตนะคะอ2 2คนที่เหลือก็เป็นเด็กผู้ชายอ3หมดเลยนะ คุณแม่บินมาจากภูเก็ตค่ะ คุณแม่ทำงานที่ภูเก็ตนะคะ ผู้ปกครองที่ไปฝั่งโน้นนะคะ สามารถที่จะใช้บริการรถได้นะคะ คุณแม่เขาขับรถส่งฝรั่งนะคะ ขอบคุณครับด้วยลูก
เดี๋ยวแวะไปซื้อนักเก็ต กระปุกออมสิน กระปุกออมสินครับ
ฟังเพลงนี้แล้วแบบโอ้ยใจหาย
เออ
ใจหายจังเลยเด็กๆจบไปแล้วนะคะ
ใช่ไหม
อนุบาล3นะคะ ว่าทำไมคุณครูเป็นปักไม่ทำชั้นประถมนะคะ สงสารเด็กๆ มีเด็กๆมาพูดกันหลายคนนะคะ ไม่อยากจบเลย อยากจะเรียนที่นี่กันต่อนะคะ ความผูกพันนะคะ ระหว่างเด็กกับนักเรียนนะคะ คุณครูนะคะ อยู่กันมา3ปี4ปีนะคะ บางท่านเรียนมาตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ จนจบชั้นอนุบาล3ก็รวมเวลา4ปีนะคะ ก็ถือว่าอยากรุ่นให้รู้จักอ2นะคะ จะมีน้องสตังค่ะ น้องมิดฟิล น้องไฟครับ น้องกรณ์น้องมาวิน ส่วนชั้นอนุบาล3ก็จะเป็นน้องอิค คิว น้องซีคิว น้องออกัส น้องนโม
สุดท้ายแล้วครับ คุณครูสวยจังเลย ชื่อลักกี้ชาติที่แล้วหนูชื่อลักกี้นะแล้วก็เกิดมาเป็นลูกชายแดดดี นะลักกี้ไปสวรรค์เสร็จแล้วก็กลายมาเป็นอันดามัน
อ้าวแล้ว
เออนั่นแหละเหมือนกันเลยครับผมเคยเลี้ยงเหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเละเลย โตขึ้นจะสวยมากแล้วเนี่ย ไป
หนูอยากกลับไปเป็นหมาเหมือนกัน
<laughs> อ้าวเหรอจะกลับไปเป็นหมาเหรอ
หนูอยากกลับไปเป็นหมา
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะคะ